สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ เสี่ยโบ๊ทสุดจริง เค้นสอบ เลิศชัยเล็ก จนสารภาพล้มมวย หลังคาใจช็อตโดนน็อก ฉาววงการมวยไทยเสี่ยโบ๊ทคาใจช็อตเลิศชัยเล็ก โดนน็อกกลางศึกเพชรยินดี เค้นสอบจนเลิศชัยเล็กสารภาพล้มมวยจริง วงการมวยไทยฉาวอีกรอบล่าสุดในศึกมวยไทยเพชรยินดี ที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อวันที่ 22 กันยายน 65 ที่ผ่านมา คู่ชกระหว่างโคเน็ตเล็ก ศึกกำนันแม้นมุมแดง กับเลิศชัยเล็ก ศิษย์เลิศชัย มุมน้ำเงิน โดยมีการชนะน็อกยกที่ 2 จังหวะที่โคเน็ตเล็กเหวี่ยงหมัดใส่เลิศชัยเล็ก จนล้มลงไปนอนกลางเวทีทำให้กรรมการต้องสั่งยุติการชก ซึ่งช็อตออกหมัดน็อกดังกล่าวนั้นค้านสายตา ซึ่งช็อตออกหมัดน็อกดังกล่าวนั้นค้านสายตาแฟนมวย เลิศชัยเล็กโดนน็อกง่ายไปไหม ดูไม่เนียน เลิศชัยเล็กทิ้งตัวไปเอง จนกลายเป็นข้อถกเถียงกันในวงการมวย หลังจากแพ้น็อกของเลิศชัยเล็ก ศิษย์เลิศชัย ที่มีต่อโคเน็ตเล็ก ศิษย์กำนันแม้น ทางเสี่ยโบ๊ท ณัฐเดช วชิรรัตน์วงศ์ โปรโมเตอร์คนดังค่ายมวยเพชรยินดี ซึ่งคาใจเกิดข้อสงสัยว่าไม่น่าจะเป็นการน็อกแบบปกติทั่วไป หลังจากที่ได้ย้อนดูภาพช้าหลายครั้ง ในช็อตดังกล่าวทำให้เสี่ยโบ๊ทได้เค้นเลิศชัยเล็กด้วยตัวเอง โดยตอนแรกเลิศชัยเล็กก็ยังปฏิเสธว่าไม่ได้ล้มมวยที่น็อกเพราะโดนหมัดของโคเน็ตเล็กชกเข้าจริงๆ จนล้มลงไปกองกับพื้นเวที แต่สุดท้ายเมื่อเลิศชัยเล็กโดนเสี่ยโบ๊ทเค้นถามหนักเข้า ก็ถึงคราวจนมุม เลิศชัยเล็กยอมสารภาพว่าล้มมวยจริง เอาเงิน 8,000 บาทมาแลกกับอนาคตนักมวย ซึ่งเสี่ยโบ๊ทก็ได้พูดอีกว่าเป็นเรื่องที่ไม่มีที่ไหนในโลกนี้ทำกัน เลิศชัยเล็กกับโคเน็ตเล็กได้เดินทางมาจากศรีสะเกษด้วยกัน กินข้าวหม้อเดียวกัน แถมยังนอนห้องเดียวกันอีก ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องอื้อฉาวแบบนี้ขึ้นมา และได้นำตัวเลิศชัยเล็กไปยังโรงพัก ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสอบปากคำเพิ่มเติม ขอขอบคุณแหล่งข่าวทีสนิวค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ